การภัยแล้งในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างตอนนี้ส่อเค้ารุนแรงนะครับแม่น้ำน่านที่ผ่านจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งเกือบ สิบ เมตรครับต้องขอให้งดสูบน้ำใช้ในการเกษตรเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศของแม่น้ำยมนะครับขณะที่เครื่องบินฝนหลวงนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถขึ้นบินเพื่อทำฝนหลวงได้ครับเนื่องจากว่าความชื้นสัมผัสในอากาศยังอยู่ในระดับต่ำครับ แม่น้ำน่านที่บริเวณสถานีวัดน้ำ เอ็น ห้า เอ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกระดับน้ำอยู่ที่ เก้าสิบหก เซนติเมตรนะครับต่ำกว่าตลิ่ง เก้าจุดสี่หนึ่ง เมตรครับทำให้โครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกต้องขอให้สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเพื่อการเกษตร งดสูบน้ำถึงปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศของแม่น้ำยมครับ ขณะที่เครื่องบินของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่และภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ยังไม่สามารถขึ้นบินได้นะครับนายรัฐกรวรุณสุขศิริผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์บอกว่าสาเหตุมาจากสภาพอากาศมีความชื้นสัมผัสเพียงร้อยละสี่สิบสี่ครับทำให้ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำฝนขณะที่พื้นที่การเกษตรหลายแห่งก็ยังอยู่ในช่วงปลายฤดูเก็บเกี่ยวคาดว่าหลังจากวันที่ สิบห้า มีนาคมจึงจะสามารถเริ่มปฏิบัติการฝนหลวงได้ครับ สถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและแม่น้ำยมตั้งแต่จังหวัดพิจิตรถึงนครสวรรค์มากว่า หนึ่ง เดือนนะครับก็ทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ต้องระดมเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรออกขุดลอกคลองสาธารณะตามหมู่บ้านต่างๆพร้อมกับขุดเจาะบ่อบาดาลเพิ่มเติมให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับโดยล่าสุดขุดเจาะบ่อบาดาลเพิ่มไปแล้ว สิบเจ็ด บ่อด้วยกันครับ